ใช่ใช่
เกษตรก็ว่าทำการเกษตรมันไม่ใช่ง่าย มันอยู่ที่ใจ ถ้าหัวใจเรามีหัวใจเกษตรมันทำได้
อ่า ทำได้
ปัจจัยเราจะปลูกผักปลูกอะไรก็ตาม แต่ถ้าน้ำไม่มีปัจจัยหลักนี่คือว่าต้องใช้น้ำน้ำก็คือหัวใจ
ใช่ อืม ใช่
เกษตร
หัวใจเกษตร สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เรามาอยู่ที่ ยะหริ่งนะครับ ยะหริ่ง เราจะมา เที่ยวชมที่โรงแปลงการเกษตรนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ที่ สวน การเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมา ดูว่าวิธีการ เขาทำ ลงมือทำแบบไหน การผสม เมล็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ยว่า มันจะ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะ เข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวเรามาดูป้ายก่อนดีกว่าว่ามันจะเขียนอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ เขาจะเขียนป้ายว่า แปลงเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชผัก ของจังหวัดปัตตานีโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ปี 2563 นั่นก็คือเจ้าของโรงแปลงแห่งนี้นายสักกรินเบอราเฮงที่ตั้งแปลง 47/1 หมู่ที่ 4 ตำบลยามู อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ก็ ทางเข้านะครับทางเข้า สวนของ สักกรินนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่า มันจะ มี พืช อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ สายมือของเรานะ ก็คือ ต้น มะพร้าวนะครับ ดูนะครับ แต่ ตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับผม แล้วก็เราไปดู ข้างในกันดีกว่านะครับ นะครับก็ ชมกำลังปลูก พืชผักต่างๆนะครับ โอเค
สวัสดีครับ ที่นี่สวน <coughs> แปลงใหญ่ ตำบลยามูครับศูนย์การเรียนรู้แปลงใหญ่พืชผักตำบลยามูครับ เป็นพื้นที่เล็กๆที่ มีทำการเกษตร ทำการเกษตรแบบเชิงผสมผสานหลายๆอย่างครับหลายๆอย่างก็ช่วงนี้คือว่าช่วงที่ว่ากำลังจะเก็บผลผลิตครับ ผลผลิตแล้วก็ปลูกประมาณ เกือบ2 ไร่ครับช่วงนี้ครับแล้วก็กำลังสวยด้วยครับช่วงนี้ ไม่เหมาะกับการที่ว่าฤดูฝนเท่าไหร่ครับช่วงนี้มันจะมาแบบเขาเรียกว่าไอ้พวกเพลี้ยไฟแล้วก็หนอนใบหยิก แล้วก็เป็นพวก อย่างเช่นพวก ราน้ำค้างหลายๆอย่างเราต้องเจอเราต้องพบอุปสรรค ช่วงนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่นี่เป็น ศูนย์อีกศูนย์หนึ่งเขาเรียกว่าศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer ครับ
โห
ต้นแบบของจังหวัดปัตตานีครับที่นี่ครับ เป็นต้นแบบครับ Young Smart นี่คือว่า 2-3 วัน เมื่อวานเราได้มาคุยหารือกัน การที่ว่าคือเครือข่ายศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะว่า จะก้าวไกลไปข้างหน้ายังไงครับจะเดินไปข้างหน้ายังไงครับคือว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงระบบเขาเรียกว่าระบบเทคโนโลยีนวัตกรรมสินค้าหลายๆหลายๆอย่างครับให้มีเอกลักษณ์ของตัวเองครับ ก็ประมาณที่ว่า แต่ละคนเนี่ยทำเกษตรให้แบบว่าคือว่าไม่เหมือนกัน
อืม
ถามเขาเรียกว่าให้มีอัตลักษณ์ของตัวเองครับเป็นสินค้าที่มีเรียกว่าสินค้าที่มีการคิดว่าเรามีให้ตีมูลค่ามากขึ้น ให้ตีมูลค่ามากขึ้นแล้วก็ให้มีความเป็นมาตรฐานในการทำเราในการทำสินค้า ครับ ก็ <coughs> แล้วนะ ก็เกษตรผสมผสานก็มีกล้วยมะละกอตะไคร้ แล้วก็ข่าแล้วก็มะพร้าวมะนาว แล้วก็หลายๆอย่างอีกครับ มีความมากมายครับแต่คือว่าแล้วก็พริก
อืม
ส้ม มันคือว่าเรายังทำเกษตรยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับเราจะต้องใช้เราต้องใส่หลายๆอย่างครับให้เป็นเกษตรผสมผสานจริง
อืม
คือว่าตอนนี้เราก็เน้นสวนมากเราเน้นสวน แตงร้านครับเราปลูกแตงครับเน้นที่ว่า
อืม
ให้มีรายได้เพราะว่าแตงกวาเป็นพืชระยะสั้นที่ว่าเก็บเกี่ยวได้เร็วที่สุด
ใช่ อืม อืม
เป็นเก็บเกี่ยวเราปลูกแตงกวาเราปลูก35 วันประมาณเดือนกว่าๆเราก็ได้เก็บผลผลิต
5 วัน อืม
แล้วก็ได้เก็บทุกวันครับ
อืมอืม
ทุกวันประมาณเดือนหนึ่งเราได้เก็บผลผลิตก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ประมาณ 7-8 ตันประมาณนั้นครับรายได้ก็คือว่า รอบนึงประมาณ
30,000ได้ไหม
ประมาณเกินครับน้อยๆนิดๆครับเกิน
<laughs> อ๋อ
แต่มันต้องเรียกว่าทำการเกษตรเราต้องมีความมุ่งมั่นและก็ขยันหมั่นเพียรเราอดทนต้องเจออุปสรรคหลายๆอย่างครับ
อืม
เราต้องมีความตั้งใจ เราต้องมีความพยายามเราต้องมีความมุมานะ ในการทำการเกษตรไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตามเราต้องมีซิฟัตเรียกว่า
อ่า ในการทำเกษตร
ซิฟัตความ ซื่อตรงซื่อสัตย์
ความซื่อตรง
กับการเรา
ซื่อสัตย์ กับการทำงานใช่ไหม
ทำงาน ใช่
อืม
ถึงงานเราจะไปแบบเรียบง่าย ถ้าเราทำงานแบบไม่มีความบริสุทธิ์ใจไม่มีความมุมานะมันก็ทำได้ยาก
ใช่ใช่ ทำได้ยาก
คือว่าเราการทำงานของเราเราต้องทำซื่อตรงกับ เราต้องสุจริตกับการทำงานของเราบริสุทธิ์ใจ
การทำงาน
งานการทำเกษตรนี่คือว่าเกษตรอิสระ
อืม
มันคือว่าเราไม่กระทบกับคนอื่น
กับคนอื่นใช่
เราอยู่แบบสบายเรามีความสุขใช่ไหม
สบายแบบบ้านบ้าน ใช่ใช่
เกษตรก็ว่าทำการเกษตรไม่ใช่ง่ายมันอยู่ที่ใจถ้าหัวใจเรามีหัวใจเกษตรมันทำได้
อ่า ทำได้
ปัจจัยเราจะปลูกผักปลูกอะไรก็ตามแต่ถ้าน้ำไม่มีปัจจัยหลักนี่คือว่าต้องใช้น้ำน้ำก็คือหัวใจ
ใช่ อืม ใช่
เกษตร
หัวใจเกษตรใช่ตอนนั้น ดูนะครับ โอ้โหสุดยอดมากนะครับเจ้าของสวนเมื่อกี้เขาบรรยายเขาบอกแบบนี้นะครับผม ดูนะครับรอบๆนี้ก็ ดูนะครับผม นู้นเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับใหญ่ๆเนอะต้นขิง
อันนี้เขาเรียกว่าต้นข่า
ต้นข่านะครับผม
ประมาณอายุประมาณ3 ปีได้แล้วครับตอนที่พ่อผมปลูกตรงนั้น
โอ้ แล้วก็จากนี้ก็จะพาไปไหนต่อนะครับ
ปลาเข้าไปชม แปลงครับลงข้างล่างครับ
ครับครับไปเดี๋ยวเราไปชมว่า ต้นจะมีต้นอะไรบ้างนะครับ
อายุช่วงนี้ก็ประมาณ33วันครับอายุของแตงครับ ช่วงนี้มันกำลังมาออกดอกอยู่ครับ กำลังเริ่มที่จะมาครับ เริ่มที่จะมาครับ
อ๋อ เริ่มที่จะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ มันประมาณก็อาทิตย์กว่าๆอาทิตย์หนึ่งประมาณ5วันน่าจะเก็บเกี่ยวได้ครับแล้วก็ลูกมันก็มาแล้วครับ ประมาณนี้
ดูนะครับ
กำลังออกสวยอยู่ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับ ดูนะครับหัวใจเกษตรว่ามันจะ ยากลำบากขนาดไหนนะครับผม คือถ้าเราทำจริงก็มันไม่ได้ยากทีนะครับมันอยู่ที่หัวใจอย่าง
นี่ครับมา
ที่บอกไปเมื่อกี้
เลยครับ นี่ครับ อีกพรุ่งนี้น่าจะเก็บเกี่ยวได้ครับมาครับ
โอ้โห
คือว่าลูกกำลังสวยครับลูกเขาเรียกว่าลูกแตงร้านนาตาลีแปดครับยี่ห้อนาตาลีแปด
ใหญ่มากนะครับทุกคน อ๋อยี่ห้อนาตาลีแปดเลยครับ
นาตาลีแปดมันความยาวของมันตกที่18เซนถึง22เซนครับ
โอ้โห
ความยาวของมัน
ความยาวของ แตงใช่ไหม
ของแตงร้านถ้าว่าเป็นของแตงกวามันจะเล็กขนาดนี้เราเก็บเกี่ยวได้ถ้าแตงร้านมันจะเป็นใหญ่นิดนึงแตงร้าน
อืม คือราคาโลเท่าไหร่
ก็มันอยู่ที่การตลาดด้วยครับตลาดกลางบางทีแบบมันอยู่ที่แม่ค้า
แตงนี้ อ๋ออยู่ที่การตลาดด้วยนะครับ อืม
เพราะว่าแต่ละคนมันบางทีมันก็ไม่เหมือนกันความแตกต่างกัน
มันใช่ใช่ อืม ดูนะครับผม
ก็ช่วงนี้ก็ตัดกิ่งครับตัดไป
อ๋อต้องตัดใบต้องตัดด้วยเหรอ
ต้องตัดเพราะว่ามันเป็นการเชื้อราที่ว่ามันติดได้เร็วทีเดียว
อืม
เชื้อรามันไปเร็วถ้าเราไม่ฉีดพ่น เชื้อไซโคโดมาเราใช้ สมุนไพรใช่ไหม
อืม สมุนไพรผสมพันธุ์ใช่ไหม
สมุนไพรก็เชื้อไซโคโดมาเราทำเราต้องฉีดพ่น
อ่า
สัปดาห์หนึ่งก็3 วัน 4 วันครั้งหนึ่งเราต้องฉีด ไม่นั้นมันเชื้อรามันทำให้ต้นมันตายเร็ว
ตายเร็วใช่ไหมดูอย่างแบบนี้ใช่ไหม
คือว่าเราอยากให้ต้นให้มันมีความ ตั้งทานให้มันสูงไง
อ่า
ให้ต้นให้มันแข็งแรง
แข็งแรงดูขึ้นใช่
ให้สมบูรณ์ ใช่ถ้าว่ามีเชื้อราไวรัสเกิดมามันจะทำให้ต้นระยะมันสั้น
อืม
เพราะว่าระยะอาแตงถ้าเราทำให้เปอร์เซ็นต์มันมีความสมบูรณ์แบบ
ใช่
การที่ว่าเราเก็บเกี่ยวได้ประมาณ40วันได้ถ้าเรา ต้นไม่สมบูรณ์ เราเก็บเกี่ยวมันได้แค่ระยะสั้นประมาณ15วันถึง20วัน ก็ประมาณนั้น
อืม แล้วก็ไอ้ฝั่งนู้นก็มีต้นอะไรบ้างนะครับ ต้น
ต้นกล้วยตัดเด็กให้ดีก็อ่อนเลย ลงไปสมุนกล้วยหินครับพี่น้องพี่น้องกล้วยหิน อร่อยเป็น เรียกว่าทำเกษตรอินทรีย์เลย เกษตรอินทรีย์
ราคาเท่าไหร่
กำลัง ราคาเราขาย ร่มราคาของกลาง
Okay. Yeah.
ไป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 